ก็ถึงช่วงเวลาวันแห่งความรักกันแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ปากคลองตลาดสถานที่ขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าเริ่มมีผู้คนนะครับเริ่มเดินออกมาเดินดูดอกไม้กันนะครับอย่างมากมายเลยเพื่อใช้เป็นของขวัญมอบให้คนที่รักในวันวาเลนไทน์ปีนี้ครับ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก ซึ่งเป็นวันที่คู่รักมักจะแสดงความรักต่อกันในรูปแบบต่างๆ ที่ประเทศไทยเองก็ให้ความสำคัญกับวันวาเลนไทน์ไม่น้อย โดยเห็นได้จากบรรยากาศที่ปากคลองตลาดในการเลือกซื้อของขวัญเพื่อมอบให้คนที่รัก ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าก็ได้นำสินค้ามาวางขายกันอย่างหลากหลาย เช่น ดอกไม้ ตุ๊กตา รวมไปถึงสติกเกอร์รูปหัวใจ ที่มีวางจำหน่ายกันจำนวนมาก ขณะที่ดอกกุหลาบจีนได้รับความนิยมจนแซงหน้าดอกกุหลาบไทยไปแล้ว โดยจุดเด่นที่มีขนาดใหญ่กว่า รูปทรงสวยกว่า เก็บไว้ได้นานกว่า และที่สำคัญคือราคาต่างจากดอกกุหลาบไทยเพียงเล็กน้อย เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาท สำหรับราคาสินค้าอื่นๆ มีตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักพัน ตั้งแต่สติกเกอร์ไปยันตุ๊กตา ส่วนดอกกุหลาบปลอมส่วนใหญ่ขายเป็นโหล โหลละ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท ซึ่งในช่วงเช้ายังมีคนมาซื้อของค่อนข้างน้อย แต่คาดว่าจะมีผู้คนมาซื้อของเยอะในช่วงเย็น โดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนนักศึกษา รวมถึงกลุ่มคนวัยทำงาน เพราะเป็นช่วงเวลาที่เลิกงานและกำลังเดินทางกลับบ้าน
เอ่อคิดว่าปีนี้น่าจะมีขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับ
ครับ แล้วก็วันบรรยากาศวันวาเลนไทน์ปีนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดูแล้วก็คึกคืนนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปีที่แล้วคึกคืนแบบนี้ไหม
ครับ
ครับ แต่ว่าวันบรรยากาศวันนี้ก็โอเคนะครับ
ขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้วันที่ สิบสี่ เมื่อวานนี้จะดีที่สุดก็คือวันที่ สิบสาม ค่ะ แล้วก็คนจะมาซื้อกันเพื่อจะให้กันวันที่ สิบสี่ วันนั้น วันนี้วันที่ สิบสี่ ก็เหมือนกับตลาดวายแล้วอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างแต่มาไม่ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นราคาดอกไม้ไม่น่าจะขยับแล้วค่ะ
และในปีนี้จะเห็นได้ว่าผู้คนเริ่มหันไปสั่งสินค้าทางออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากราคาและรูปแบบที่หลากหลาย และที่สำคัญสามารถเลือกซื้อได้แค่ปลายนิ้ว และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีของขวัญมอบให้คนที่รักในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับ ที่ปากคลองตลาดยังคงเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อยากให้ลองมาเดินชมกันครับ วันแห่งความรักแบบนี้อย่าลืมกอดคนที่รักกันนะครับ